ค่อยเทนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้น้องแตก
เอ้ยท่านี้ก็เมื่อยนะเนี่ย กูทำได้เลยในครั้งแรก
เฮ้ยจะต้อง ยำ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  안녕하세요 저는แตงกวา입니다
ได้หัว
ได้ไหมได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น พบกับรายการแก้มตุ
แก้มตุย
ยตื่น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 จ้าจ้าจ้าทำ
เย เราต้อง
ทำเพลงเอง อ่ะทำอะไรคะวันนี้
ก็คือวันนี้เรามาแบบเกาหลีใช่ไหมเออเพราะว่าวันนี้เราจะกินอะไรที่เกาหลีก็คือตอนนี้เขากำลังฮิตไข่ดองไข่ดอง
อ่ะยังไง เพราะว่าเนื่องมาจากว่าบินไม่ได้
ไข่ดองสูตรเกาหลี <laughs> บินไม่ได้ไปไม่ได้ดูแต่ซีรีส์จนแบบเอ้ยอยากกินอะ
เออ เออ สักหนึ่งแม่
เออสักหนึ่ง
เอาจริงๆไข่ดอง
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มันอีกแล้วเราไม่เคยทำอะไรเลยจริงๆทุก
เออ
อี พี เราไม่เคยทำอะไรเลย
แล้วก็จะเกะสอนเก่ง
เออสอนเก่ง
มาแม่ไข่ดองเกาหลี
อืม
ทำยังไงบ้างมันไม่ยากนี่ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเราจะบอกว่าเรามีสองสูตร
ค่ะ
สูตรแบบเออระเหยลอยสะ
<laughs> สุดแบบนู่นนี่นั่นทำเป็นเยอะเออ
เอ อใช่กับอีกสูตรหนึ่งคือกินเลย
เอาสุดกินเลยแล้วกัน <laughs> ฉันเลือกสุดกินเลยแล้วกันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากสูตรที่เราต้องแบบปรุงด้วยรสฝีมือเราก่อนเอ้ย
อ่ามันหนึ่งชอบความมั่นใจ
เป็นเออเราต้อง เราต้องมั่นใจเพราะฉะนั้น
เออ
ทำค่ะเริ่มจากเครื่องปรุงก่อนไหม
ค่ะ อ่ะอะไรบ้าง
อ่าเริ่มจากเครื่องปรุงเดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองนะคะซึ่งก็จะเอามาแบบว่าดับกลิ่นคาวของไข่นะคะแล้วก็กลิ่นคาวของซีอิ๊วนะ
อืม แซ่บค่ะอันเนี้ยอ่ะต่อ
อ่าเลิศแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลานี่คือต้องแน่นอนแล้วอยู่แล้วต้องมี
อ่า ใช่น้ำปลานิดนึงเผื่อว่าซีอิ๊วมันจะไม่ไม่ได้รสชาติ <laughs> เราก็
<laughs> เราติดเค็มก็บอกไป
<laughs> แล้วก็มีปรุงนิดๆหน่อยๆนะก็แบบใส่น้ำปลานะคะเออส่วนเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องหมักของเราก็จะมีพริกนะคะอันนี้ก็เป็นแบบพริกอ่าพริกเขียวพริกเขียวหรือบางคนอาจจะเป็นแบบพริกหยวกหรือเปล่าอะไรเงี้ยพริกหยวกก็ได้นะแต่ว่าพริกเขียวมันก็จะเผ็ดกว่า
เออ ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าพริกอะไร อ่า ค่ะ
แล้วก็พริกขี้หนูเผื่อบางทีเราอยากได้ความแซ่บ
ลองชิมซิว่ามันแซ่บจริงไหม
<laughs> เธอเธอต้องชิมเออ
แกงป่ะ แกงอ่ะ
อ่าเผื่อเผื่อใครแบบอยากได้ความเผ็ดเพิ่ม
เผ็ดเผ็ดหน่อยฉันนี่แหละชอบเผ็ด
แล้วก็อ่ากระเทียม
ต้นมะกระเทียมไซส์ใหญ่นะคะถูกไหม
ใช่แล้วมันกระเทียมโทนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือหอมใหญ่
อ่า ค่ะ หอมหัว
ใหญ่ <laughs> หอม
ไม่เคยนัดกันอะไรเลย
ไม่ไม่เป็นนั้นกันเลย
หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
เออ
เออหอมหัวใหญ่นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นนะคะลองทำดูเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะเริ่มจากฉันจะให้เธอทำวันนี้เธอจะต้องโชว์ฝีมือ
ทำอะไรเหรอเต้นเหรอจ้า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 
<laughs> หั่นทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้เตรียมเครื่องทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะวันนี้
เอามา
จะต้องเป็นเธอเท่านั้นแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวสำคัญขาดไม่ได้
เออลืมได้ไง
อันนี้ค่ะไข่นะคะนี่ก็เป็นไข่ไก่นะคะวันนี้เราก็เลือกมาแบบเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหม
น้องไข่ อืม
ฉันว่าเธอต้องทำแตก
รู้
<laughs> รู้
นางรู้เออ
เอามาเผื่อแล้วเพราะฉะนั้นเต็มที่จ้ะเออ
เอามาพร้อม
Yum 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 yum.
พอแบบนี่คือยังไงคือเตรียมพร้อม
พอพอมาก
อ่าเดี๋ยว
ดูท่าจับ
เออเดี๋ยวตอนแรกนะคะเดี๋ยวโมจะปรุงน้ำก่อนเนาะเริ่มจากซีอิ๊วขาวจะว้า เปียกโดนหัวตัวเอง เปียกโดนหัวตัวเองหนึ่ง
มา
เออ
นั่นแหละฉันใส่เสื้อขาวนะขอ ขอไม่รักเธอสักพักหนึ่ง
เราไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนหรอ
ไม่ใส่จับ อี พี นี้จะโชว์นมให้กูใส่ผ้ากันเปื้อนนั่นแหละไม่ใส่
ขอผ้ากัน ขอผ้ากันเปื้อนนะคะคุณพีดี
โอ้โหประชดเหรอ
เอา เลือกสักอันหนึ่งหมุนให้เลือกเนี่ย เอามาประชดเลยไง
ประชดเหรอ ฉันจะโชว์นมให้กูใส่อยู่นั่นแหละผ้ากันเปื้อนอ่ะเธอต้องใส่หมดเลยเหรอ
เอา ใช่
เอ้ยท่านี้ก็เมื่อยนะเนี่ย
แล้วจะออกค่ะอะไรขยะขยะแล้วก็เอานี้ไปทำ
อ่ะสมมุติว่าน้ำนี่เสร็จอะไรต่อนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ต้องหั่นใช่ปะ
ใช่อ่ะเธอหั่นพริกให้ฉันก่อน
หั่นเป็นยังไง
หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนประมาณ
ประมาณไหน
สองข้อสองข้อ
สองข้อแค่นี้เองเหรอ เอามาของเธอเล็กจังสองข้อ
ประมาณสองข้ออย่างนี้สองข้อ
อ๋อโอเคไป สองข้อ
โอเคหนึ่งขวดหมดไปนะคะเดี๋ยวเราดูก่อน ต่อไปนะคะเราจะก็จะมาปรุงค่ะ
ค่ะ ด้วยน้ำปลาเหรอ
ปรุงน้ำตาลก่อน
น้ำตาล
เพราะว่ามันจะเริ่มจากความหวานไง
โอเค
ก่อนอื่นน่ะเธอต้องชิมก่อนว่าซีอิ๊วอ่ะมันมีรสชาติแบบมันแรงเออเค็มอะไรขนาดไหนเราจะได้รู้ว่า
มันได้หรือยังใช่ไหม แต่กลิ่นมันคือได้มากเลยนะเธอ
นี่มันก็ไม่ได้เค็มมากนะ
ได้ใช่ไหม ฉันเชื่อฉันเชื่อปาก อ่ะตักนี่
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลกี่ช้อนคะจะได้โชว์กล้องบนด้วย
เท่าที่จะได้รสที่เราอยากได้อ่ะ
อ่ะไป
เจ็ดอ่ะแค่เจ็ดก่อน
เจ็ด อ่ะ
ขอขอละลายที่เจ็ดก่อน
อ่ะคนก่อน
อ่ะใส่กระเทียมดองนะคะเพื่อที่จะลดกลิ่นคาว
เท่าไหร่
เทหมดเลยเทหมดนี้แหละเดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะว่าน้ำตาลยังมันก็ยังไม่ละลายเท่าไหร่นะ
กี่ช้อน เออเดี๋ยวก็ละลายเองแหละ
มันก็ต้องแบบติดหวานแล้วล่ะ อืมอืมอืม
อุ้ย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 เหมือนเขาจะเสียชีวิตเลยไม่แย่ใครก็ ใครก็ได้ช่วยเขาหน่อย
ฉันว่า
เค็มเค็ม
ฉันว่า
เค็มปี
ไตพังไตพัง
อ่ะ ใส่ค่ะคุณแม่
เติมน้ำตาลคือจริงๆอ่ะเราเราเอารสที่เราชอบนะ
ค่ะ อืม
ก็คือปรุงไปได้เรื่อยๆค่ะก็คือเติมไปได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าไอไอไอไข่ดองซีอิ๊วอ่ะอย่างของเกาหลีเขาอ่ะก็จะแบบออกหวานๆอ่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นหวานนิดนึง
คนไปเรื่อยๆใช่ไหม
คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลาย
อยากตอกไข่แล้วเนี่ยตอกไข่ได้ไหมอ่ะ
เออเธอทำไข่เลยไป
ต่อไปเป็นการแยกไข่นะคะ เบิกอุปกรณ์
จ้า เธอมีวิธีการแยกใช่ไหม
เห็น เห็นเขาเห็นเขาทำง่ายอ่ะคิดว่าไม่น่าง่ายต้องลอง
ลองดูฉันว่าอาจจะง่ายรีบไงเป็นสูตรคนรีบนะคะก็คือเราสามารถใช้แบบขวด
มา เคยทำปะเคยทำปะ
อ่าต้อง
ใครเคยทำบ้าง
อ่า
วอร์มก่อน
วอร์มก่อนบีบก่อนบีบก่อนเธอต้องบีบให้มันแน่นก่อน
ฮะ
เออแล้วก็ดูดมันขึ้นมา ปล่อย
โอ้ my god โอ้ my god
อุ้ยมันเยอะเกินไข่ขาวอย่าให้อย่าให้ติดเยอะ
ทำได้เลย ทำได้เลยอะ
ได้เลย
พี่มด
แต่ว่า
ทำได้เลยตื่นเต้นกับกูเลยเฮ้ยกูทำได้เลยในครั้งแรก
เอาไข่ เฮ้ยจะต้น
เฮ้ ย
มหัศจรรย์มาก อ่ะตอนนี้เราใส่นะคะหอมใหญ่ลงไปแล้ว อ่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทุบนะคะกระเทียมใส่
Yum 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 yum.
อ่าตอนนี้นะคะก็คือเครื่องแน่นๆ สำหรับการดองเท่านั้นนี่คือฉันใส่พริกเพิ่มให้เธอนิดนึงนะเมื่อกี้นะ
หอมอ่ะ รส
อ่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตักนะเอาใส่ใน
ต่อ
Tupperware นะคะเพื่อที่เราจะได้เอาไข่ลงไปแช่เออแล้วก็เอาไปแช่เย็นดองไว้นะอ่ะ
แช่เย็นอ่า อ่ะ
อ่าตอนนี้นะคะเราก็ได้ไข่
ไข่ดองสูตรเกาหลีเออ
เอ่ออยู่ในนั้นแล้วใช่ซึ่ง เหนื่อยมากเหมือนแบบต้องกั้นหายใจเวลาที่แบบตักค่อยๆตักเขาลงไป
ลุ้นมาก แต่มันน่ะแต่มันสีดูดีนะได้
ใช
้
แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะปิดนะคะเพื่อที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นเนาะแช่ไว้คือจริงๆอะสูตรเนี้ยถ้าจะให้อร่อยเลยก็คือหนึ่งคืน
แช่เย็น อืม
เนาะหรือถ้าเกิดใครแบบจริงๆอะสักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
อืม
ก็ได้แล้วนะคะแต่ว่าอันนี้เราก็ปิดไว้หนึ่งคืนเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มากิน
เดี๋ยวเราเออเราค่อยมาชิมอ่ะเดี๋ยวปิดไว้ก่อน
Yum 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 yum.
ต่อไปสูตรเร่งรัดที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ก็ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบละค่ะ
<laughs> ไม่ต้องมานั่งแบบซึดๆอะไรใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นนะคะสูตรที่สองเราจะทำจากนี้จาก
เออ อะไรเอ่ย
ตัวนี้เลยอันนี้เป็นน้ำซุกี้ก็คือเป็นน้ำซุปซุกี้ของญี่ปุ่น
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นของแบบยามาโมริอะไรเงี้ย
ซื้อที่ไหน
ซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไปหาได้ตามซูเปอร์ทั่วไปนะคะซึ่งเราก็จะใช้สูตรนี้คือตัวเดียวจบเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม
โอเค เออขวดเดียวก็พอ
แล้วเราก็จะใช่เราก็จะปั่นนะคะปั่นพริกกับกระเทียมเพื่อจะเอามาใส่ในนี้
อ่ะ ทำมันตั้งแต่แรกก็จบแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะเทอันตัวนี้ลงไป นี่ก็คือน้ำซุปซุกี้ยากิแบบญี่ปุ่น
แค่นี้เองเหรอ
จบไม่ต้องทำอะไรแค่นี้
ให้กูหั่นพริกหั่นกระเทียมตั้งนาน
ปรุงกันอยู่ตั้งนานเฮ้ยแต่กลิ่นคล้ายๆเมื่อกี้อะ
เออ เออมัน feeling เดียวกัน
เฮ้ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วอันเมื่อกี้เรามาถูกทางแล้ว
มาถูกทาง
สิ่งนี้แหละที่ฉันต้องการ อ่ะเอาแค่นี้ก่อน
อ่ะอะไรต่อ
แล้วก็ใส่พริกกระเทียมลงไปจ้ะ
ค่ะใส่เลย
เธอชอบเผ็ดใช่ไหม
ใช่เอาเผ็ดๆ ทุกคนหน้าตามันมันมันก็ไม่แย่นะเอาเอาเทียบเทียบเทียบ
อันนี้ก็จะเป็นแบบสูตรที่แบบว่าใช้ฝีมือในการปรุงและชิมและลิ้นของเรานิดนึง
ใช่
ส่วนอันนี้ก็จะแบบว่าใช้ฝีมือในการ พยายามเอาไข่ลงไปวางให้มันได้ดีที่สุดอ่ะถ้าเกิดใครอยากกินแบบสูตรหลักสูตรเร่งรัดเนาะก็แบบสามารถใช้สูตรที่สองของเราได้นะคะ
ใช่ เออ
ซึ่ง
ใช
แล้วเดี๋ยวเราเราจะเอาไปดองเนาะไว้ในตู้เย็นนะคะ
่
ประมาณหนึ่งคืน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาออกมาชิมให้ดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเออวับวับ
พรุ่งนี้รู้อ่ะพรุ่งนี้เจอกันไปค่ะ
อ่ะทุกคน อันนี้นะจะลองมากินดูทิ้งไว้ประมาณคืนนึงนะคะ มาลองกินกัน คนเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย สามสองหนึ่ง อร่อยผ่าน ดี แซ่บ ต่อไปนะเป็นแบบ สูตรเร่งรัดนะ เนี่ย มานะ หนึ่งสอง อืม อร่อย แต่ ชอบแบบ ที่ทำนานๆ มากกว่าคือ ไอ้ที่มันสำเร็จอะก็อร่อยแต่ว่า เพราะว่ามันแบบ มันหวานไปนิดนึง อืมแต่ไอ้ที่เราทำนานๆมันมีแบบ มันหอมหอมใหญ่หอมกระเทียมหอมพริกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ สรุปนะคะก็คือผ่านอร่อยมาก ขออนุญาตไปกินนะคะ
Yum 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 yum.